อ่ะ วันนี้ผมก็จะมา เล่นเกม ใช่ free fire เหมือนเดิม แป๊บหนึ่งผมเลือกอาวุธก่อน เอามามานี้ ไป เล่นกัน เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย ละ เออ บางทีผมก็เป็นแบบนี้แหละ มีคนชอบมาหลอยหลัง เอ เล็งหัวทำไมไม่แตก อ้าว โอ๊ย อืม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ย อันนี้ผมยังไม่รู้เลยนะว่า med kit มันรับตรงไหนเนี่ยมันรับตรงไหน หรือว่าไม่มี med kit ก็งงอยู่ ไปกันเลยครับ อุ๊ย โดนเกาะ โดนเกาะ ไม่เป็นไร แค่โดนเกาะ เมื่อ เมื่อกี้ดู เมื่อกี้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่ บางทีผมก็ยิงหัวไม่ค่อยออกนะ โอ๊ย โอ๊ย อันนี้ไม่เป็นไรเลือดน้อย โดนหลอยด้วย เอ้า เลยไปไหนล่ะ เออ นั่นแหละ เอ้ย เดี๋ยวกล้อง เอ้ย ไม่เป็นไรเนี่ย ลำกล้อง อืม โอ้ย อันนี้ยิงหัวผม โอ้ย เจ็บเจ็บ งัดหัวเลย เอ้ย เอ้ย ไม่โดน เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย นั่นแหละ อัด อัดตัวอีกแล้ว โอ้ย เอาเผลอที่เดียวกันเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครยิง โอ้ย อันนี้ไม่ อันนี้ผมตายนะ ไม่ได้มาอ่านไฮไลท์นะ มาเล่นเกมเฉยๆคลายเครียด ยิงขวาเลย เอ้ย โห เกือบ โอ้ย หลำกล้องเป็นไรเนี่ย อ่ะ ผมคงต้องใช้ลำกล้องแล้วแหละ พยายามที่จะยิงหัวอยู่นะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ตาย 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 ผมตายเนี่ย อืม โอ้ย โอ้ย ยุ่งใหม่แล้ว แต่ครับ โอ้ย ยิงได้ยังไง น่าจะ กะนะครับ แต่ผมจะเอาเป้าไว้ข้างล่าง อืม เฮ้ย วิ่งก่อน โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ sniper ยังไม่ได้ใช้เลยเดี๋ยว โอ้ย มาแล้ว โอ้ย sniper ผมที่ผมเอามายังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย โอ้ย เล่นเกมสบายชิวๆ ยิงมั่วนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เลยนี่เลย โอ้โห ยิงไกลขนาดนั้นเลยเหรอลูกซองเนี่ย เอ้ยปืนพกปืนพก แต่ก็ไม่ไกลเท่านี้หรอกกอซ่า หรือปืนอะไรก็ไม่รู้ เสียงระเบิดมาจากไหน ฮะอ๋อ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเจอละ เฮ้ย เจอขาอยู่ข้างล่างท่านผู้ชม เฮ้ยเดินเข้าไปข้างบนไม่ได้ โอ๊ย พากันยิงอยู่เนี่ย เออนั่นแหละ จังหวะนี้แหละท่านผู้ชม รีบเอ้ยโอ้ย จะขึ้นไปข้างบนซะหน่อยโดนระเบิดตัวเองตาย นี่ ที่ โอ๊ย ใครมันแอบยิงหลังวะ อ๋อไอ ไอไอนู่นใช่ไหมอ่าได้ เจอนี่ ราชาเฮ้ย อ่ะ อืม อืม ไป เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ เฮ้ย น่าจะผู้หญิงเนี่ยศพตรงเนี้ย แต่เมื่อคุณซ้ำศพเขาจะด่าคุณทันที อย่าไปซ้ำศพ อืมซ้ำ นี่ ซ้ำศพด้วย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เพิ่งบอกว่าอย่าไปซ้ำแต่เราซ้ำเอง แต่ว่า แตก โอ้ย มาได้ ซ้ำศพใช่ไหม นี่ ไออันนี้ผมเคยเจอคุณแล้วนะแม่ เอ้ยไม่ใช่แม่อะไร ผมเคยเจอคนแบบนี้นะ คือแบบประเภทที่ชอบแอบอะ คือแอบแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้จริงไหม แอบแล้วมันแบบ เนี่ย ผมเจอเคยเจอประเภทแบบเนี้ยตอนกลางคืนเนี่ย เนี่ย มันแอบอยู่หลังตรงเนี้ย ผมก็ทำอะไรไม่ได้นะ ได้แค่ ได้แค่ภาวนาว่าเล็งเล็งได้สักทีเถอะ ออกมาได้สักทีเถอะ ไม่มีคน โอ้ยโอ้ยด้านบนหนอ โอ้ย ยิงกลางอากาศเลย อ่ะ อย่างน้อยก็อุ้ยซ้ำศพเลย เอ้ยไม่ได้ โอ้ย เห็นแล้ว อืม โอ้ย จะเอาซัมจะเอามีดซามูไรไปฟันซะหน่อย จะยิงหัวดิ แตก ไปนอนข้างๆ ไอ้ซ้ำศพ ไปไม่อยู่ โอ๊ย ไม่ทันพูดขาดคำเลย ก็ ลุ้นกันต่อ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ปันจงหัว แตกครับ เฮ้ย อืม ยิงหัวเน้นๆ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> หัวเน้นๆ อันนี้ต้องเร็วมากเลยนะ โอ๊ย เฮ้ย โดนยิงได้ไง โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย ผมว่าน่าจะมีอยู่คนเดียวแล้วแหละที่ยิงหัวเก่งอะ ไอผู้หญิงอะ เอามา กาไป หัวแตกล้วนๆ เออ แต่อาจจะมีเหลืองหรือขาวบ้างนะ เนี่ย เหลืองไปเนี่ย อาจจะมีบ้างนะ เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กระโดดอะไร กระโดดอะไร โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ย อ๋อ มัน อ๋อ นี่ ลองจัดปืนกลซะละ เดี๋ยว โดนยิงหัว เฮ้ย โอ้ย ก็แค่นั้นแหละ อย่าได้ใจ นี่ อือหือ หือ โอ๊ย เฮ้ย เกือบตายอีกแล้วอะ ถ้าโดนอีกนัดหนึ่งน่าจะตายแล้วเนาะ <laughs> ยาวมาเลย ได้เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอกัน อ่ะก็ต้องขอปิดคลิปไว้เลยนะ บาย